วิธีที่ทำให้คุณสามารถจำคำศัพท์ได้ สามแสน คำ นั่นคือคุณไม่ต้องจำอะไรเลย วิธีที่จำคำศัพท์ได้ คุณไม่ต้องไปจำเลย แต่ต้องทำให้คำศัพท์เข้าถึงคุณด้วยตัวมันเองได้ ยกตัวอย่างในภาษาอังกฤษ Made in China I love you Fuck you What the hell I hear too ผมเชื่อว่าทุกคำที่ผมพูดมาตะกี้ คุณไม่เคยต้องท่องจำเลย แต่ทำไมคุณรู้และคุณจำได้ และระหว่างสองประโยค คอมพิวเตอร์ต้องมีคีย์บอร์ด และคณิตกรต้องมีแผ่นแป้นอักขระ คุณจะเข้าใจประโยคไหนกว่ากัน ทั้งที่คำว่าคอมพิวเตอร์และคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษ แต่คำว่าคณิตกรและแผ่นแป้นอักขระเป็นภาษาไทย สามวิธีที่ทำให้คุณสามารถพูดภาษาเวียดนามได้ วิธีแรก คุณควรย้ายบ้านไปประเทศเวียดนาม คุณเคยสงสัยไหมทำไมคนเวียดนามสามารถพูดภาษาเวียดนามได้ และคนไทยสามารถพูดภาษาไทยได้ วิธีที่สอง คุณควรลงทุนประมาณ หนึ่งแสนถึงสองแสน เพื่อเข้าเรียนหลักสูตรในมหาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศเวียดนามหรือประเทศไทยนะครับ วิธีที่สาม ไม่ควรเรียนภาษาเวียดนามเหมือนคนไทย คุณควรใช้ชีวิตเหมือนคนเวียดนาม เพราะว่าการใช้ชีวิต ต้องใช้ภาษา Thavi Learning ไม่ได้บังคับให้คุณต้องจำคำศัพท์พันๆคำในหนังสือเล่มนี้ แต่พยายามที่จะทำให้คุณสามารถพูดคุยสื่อสารภาษาเวียดนามได้ ไม่ว่าจะเป็น Giọng miền Bắc, giọng miền Trung và một ít giọng miền Nam จากอาจารย์คนเวียดนามเท่านั้น ข้อนี้สำหรับคนคนที่ทำงานอยู่แต่อยากเรียนภาษาเพิ่ม